กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันฐิติมา ฉายแสงฉะเชิงเทราเขต1พรรคเพื่อไทยค่ะวันนี้ดิฉันขอนำเรื่องเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนมาหารือกับท่านประธาน4เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องที่1ดิฉันได้รับการร้องเรียนจากคุณซินชาวตำบลบางกะไหอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราเรื่องการจัดการระบบขยะที่ตำบลนี้ไม่มีเลยค่ะแล้วก็ในเดือนหน้าก็จะครบ1ปีแล้วนะคะที่ดิฉันทำการหารือให้กับเรื่องนี้คือตำบลบางกะไหนี้ยังไม่มีการจัดการเรื่องขยะเลยพี่น้องประชาชนเดือดร้อนมานานแล้วว่าไม่มีถังขยะแล้วก็ต้องนำขยะนั้นไปทิ้งในคลองก็ดีหรือว่าทิ้งที่ตำบลอื่นก็ฝากถึงอบต.บางกะไหด้วยค่ะเรื่องที่2ค่ะคุณมิ้นสุทาวีนะคะก็ร้องเรียนมาทาง Facebook บอกว่าถนนสุวินทวงศ์ช่วงตลาดหน้าตลาดสุวินทวงศ์ไปถึงสะพานข้ามคลองพระองค์เจ้าชยานุชิตทางเดินเท้าชำรุดเสียหายหลายจุดไม่สามารถเดินข้ามถนนได้สัญจรไปมาลำบากขอให้แขวงการทางจังหวัดฉะเชิงเทราแก้ปัญหาด้วยและเรื่องที่3ก็เป็นเรื่องของแขวงการทางจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะคือได้รับการร้องเรียนจากคุณอาคมจอมพงศ์ว่าจุดกลับรถถนนสุวินทวงศ์บริเวณหน้าร้านในกวกหมู่3ตำบลวังตะเคียนไม่มีไฟส่องสว่างในเวลากลางคืนทำให้มองไม่เห็นหลักแบ่งเส้นตรงจุดกลับรถนะคะเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุได้แล้วก็ควรจะมีป้ายแจ้งเตือนช่องจราจรเพื่อให้ทางแขวงการทางแก้ปัญหาด้วยนะคะเรื่องสุดท้ายค่ะท่านประธานคะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับแท้งน้ำบาดาลชำรุดเสียหายนะคะซึ่งเป็น แท้งนี่อยู่ที่วัดชัยธาราที่1แล้วก็โรงเรียนวัดชัยธาราเกิดสิริประชาสรรค์ แท้งนี้ตอนนี้เป็นสนิมนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้าไปแก้เรื่องตู้ควบคุมชำรุดแล้วก็วัสดุบางตัวเสียหายนั้นไปแล้วแต่ว่าทางผอ.โรงเรียนแจ้งมายังคุณสมชายอ้อนประเสริฐผู้ช่วยสสฐิติมา ฉายแสงเนี่ยนะคะว่ายังคงมีปัญหาเรื่องสนิมผุพัง และอาจจะเป็นอันตรายต่อเด็กได้ก็ขอให้แก้ปัญหานี้ขอให้กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้แก้ปัญหาด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะ